ครับวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับเป็น Playon HD ทู นะครับตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานคร่าวๆบนเครื่อง Playon HD ทู กันนะครับที่เห็นนี่ก็จะเป็น User Interface นะครับหรือว่าเมนูนะครับสำหรับสื่อสารกับผู้ใช้ในระบบใหม่ของ Playon ก็คือเป็น จี ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ทีนี้เราจะลองมาดูเมนูต่างๆในเครื่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ในขั้นแรกนี้ก็ขอแนะนำเป็นตัว Setup กันก่อนนะครับ เข้าไปในเมนู Setup เราก็จะเห็น ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆก็คือระบบเครื่องนะครับเสียงภาพ Network และก็ Miscellaneous นะครับหรือจิปาถะต่างๆทางด้านขวานี่ก็จะเป็นหมวดหมู่ย่อยที่อยู่ในแต่ละเมนูนะครับ อลองมาดูกันใน System เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเมนูเกี่ยวกับการเปลี่ยนภาษาในการใช้งานนะครับ ซึ่งมีภาษาไทยร่วมด้วยนะครับอยู่ทางด้านล่างเลื่อนลงไปนะครับเพื่อค้นหาภาษาที่เราต้องการและก็เลือกนะครับ นะครับก็ถัดลงมาก็จะมีเป็นหัวข้อต่างๆในกรณีที่เรานะครับเซตอะไรไปเยอะแยะแล้วจนเครื่องมีปัญหาและต้องการที่จะกลับนะครับเราสามารถที่จะ restore default กลับเป็นค่าเดิมที่มาจากโรงงานได้นะครับ ในเมนูถัดไปก็เป็นเมนูเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถที่จะเซตได้ทั้ง แอล พี ซี เอ็ม แอล พี ซี เอ็ม Multi-Channel และ Pass-Through ในโหมดของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สำหรับ เอส พี ดี เอฟ เนี่ย หรือ Sony Philips Diff นะครับก็จะสามารถเซตเป็น แอล พี ซี เอ็ม แล้วก็ Pass-Through ได้นะครับสำหรับแอมรุ่นเก่า นะครับ ลองดูต่อไปในโหมดของวิดีโอนะครับ ในโหมดของวิดีโอนี่หัวข้อแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับ Aspect Ratio นะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทีวีที่เราเชื่อมต่อนะครับในที่นี้ผมก็เชื่อมต่อด้วย แอล อี ดี Series แปด นะครับก็จะเซตเอาไว้ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับซึ่งเป็นเมนูมาตรฐานซึ่งเป็นระบบภาพมาตรฐานนะครับของพวก แอล ซี ดี Plasma หรือว่า โทรทัศน์ที่ลักษณะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับสำหรับแพนสแกนทางด้าน สี่ต่อสาม นี่จะเป็นจอหลอดแก้วหรือโทรทัศน์รุ่นเก่านั่นเอง ครับ มีระบบการสนับสนุนแบบ ยี่สิบสี่ เฟรมด้วยนะครับ Plasma Mode ที่พิเศษนะครับที่เป็นเมนูเพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Deep Color นะครับซึ่งสามารถเซตได้ถึง สิบสอง บิตนะครับเทียบเท่ากับชิป Sigma และคราวนี้ ที่โหมด ที วี System เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Auto นะครับเพื่อให้ตัวเครื่อง Playon กับ ที วี ทำการซิงค์หาความละเอียดสูงสุดด้วยกันได้นะครับหรือจะกำหนด เป็นความละเอียดที่เราต้องการเลยก็ได้นะครับ ในในกรณีที่ทีวีนั้นไม่มีระบบในการ sync ภาพอัตโนมัตินะครับ และทีนี้ผมขอเซตเอาไว้เป็น Automatic นะครับ ก็เลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Auto นะครับ เราก็ทำการ confirm ครับ เขาก็จะถามว่าจะเอาจริงอ่ะประมาณนั้นแหละ ก็กดโอเคไปนะครับ สักครู่หนึ่งภาพก็จะหายและทำการ sync กันระหว่างตัว PlayonHD นะครับ แล้วก็ให้เรา confirm อีกทีหนึ่งก็กด yes ไปนะครับ ระบบภาพก็จะถูกเซตเป็นอัตโนมัติ ซึ่งในที่นี้ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ในหัวข้อถัดไปก็คือตัว Network นะครับ ซึ่ง Network เนี่ย สำหรับ PlayonHD ทู เนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นมานะครับ เป็นการเชื่อมต่อในแบบนะครับ สิบทับร้อยทับพันหรือว่า LAN Gigabit นะครับ ซึ่งจะมีความเร็วสูงขึ้นมาก แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการทดสอบในโอกาสถัดไปนะครับ คร่าวๆตอนนี้ก็คือผมปล่อย ดี เอช ซี พี จากตัวเราเตอร์มานะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะรับเอา ไอ พี address ที่ปล่อยจากตัว ดี เอช ซี พี server ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ในหัวข้อถัดไป miscellaneous นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเวอร์ชันของ info นะครับ ของตัวเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็จะบอกว่า ซอฟต์แวร์ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดห้าจุดสาม นะครับ เป็น อาร์ หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็บอร์ดทางด้านล่างนี่ก็จะเป็นชิปตัวใหม่นะครับ แสดงให้เห็นว่าเป็นเบอร์ หนึ่งหนึ่งแปดห้า ดี ดี นะครับ นี้เราจะลอง return กลับไปที่หน้าเมนูหลักกันดู นะครับ ในหน้าเมนูหลักนี่ก็จะมีหัวข้อแรกก็คือตัว Movie นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเล่นภาพยนตร์นะครับ เราสามารถลองเข้าไปดูได้นะครับ ในการแสดงเมนู Movie นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยจะแสดงเป็นลักษณะเป็น คล้ายๆวิดีโอวอลนะครับ มีการนำภาพที่อยู่ในโฟลเดอร์ออกมาแสดงได้นะครับ เดี๋ยวลองหาตัวที่มีภาพก่อน ก็จะแสดงภาพที่อยู่ในโฟลเดอร์ได้ ในกรณีที่เราใส่ภาพนะครับ ใส่เอาไว้ในโฟลเดอร์ก็จะแสดงภาพเหล่านี้ออกมานะครับ เดี๋ยวลองเล่นเมนูไอ้ลองเล่นตัวไฟล์วิดีโอดูนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบด้วยอวตารแล้วกัน นะครับ Enter เข้าไป ถ้าเกิดเราดูค้างเอาไว้มันก็จะสามารถที่จะ resume playback ได้ ในกรณีขอตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ cancel ไป นะครับ ครับ สำหรับ การเปลี่ยน Audio นะครับก็กดปุ่ม Audio นะครับก็จะแสดงเสียงทั้งหมดที่อยู่ใน หนังเรื่องนี้นะครับทางด้านขวามือนะครับเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนเสียงต่างๆได้นะครับตามที่เราต้องการ
พร้อมรัวที่ระเบิดกึ่งกลางชีวิตผม
เสร็จแล้วเราก็กด Audio ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเมนู Audio ก็จะหายไป นะครับ ในส่วนของ Subtitle นะครับ เมื่อกด Subtitle ก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับที่กลางจอทางด้านบนของจอนะครับเราก็เลือก Subtitle ที่เราต้องการ นะครับเดี๋ยวจะลอง Subtitle ภาษาไทยดูนะครับว่าได้ผลไหม แล้วก็กด Return นะครับเพื่อให้ตัว Pop up เมนูหายไป นะครับการแสดงผลภาษาไทยบน Full Lip นี่ทำได้สวยงามมากเลย นะครับเดี๋ยวลองทดสอบเสียงนะครับดูว่าที่เราส่ง Pass through มาเนี่ย ดี ที เอช Master จะสามารถใช้งานได้ไหม
He was the one who wanted to get shot light years out in space to find the answers. Now we're there yet? Yeah, we're there, Sunshine.
นะ ครับกด โชว์จาก Receiver นะ ครับก็จะเห็นว่า
We're there. It's about
ตอนนี้สามารถรองรับ ดี ที เอช Master ได้นะครับ
So a week before Tommy's gonna ship out,
เสียงดีทีเดียวนะครับ
Tommy ends his journey.
อลองดูจากดูหนังนะครับถอยออกไป กด stop นะครับ ลองไปเล่นเรื่องอื่นดูนะครับลองดูเป็น Full Lip ของ David Foster นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเสียง นะครับเป็น Channel ที่สองนะครับเป็น ดี ที เอช เอช ดี Master มาเสียงมาแล้ว
Thank you. Good evening. It is such a great honor to be here tonight to introduce
นะครับตัว Onkyo Receiver ก็โชว์ออกมาว่าเป็น
one of the greatest musical talents
ดี ที เอช
of our lifetime.
เอช ดี Master นะ ครับ
A man who everything he touches turns to gold and
เสียงค่อนข้างสมบูรณ์ดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนู
usually platinum. Popular
ในโหมดอื่นกันว่าตัว PlayonHD นี่มีอะไรอีก นะครับก็ Return ถอยออกมานะครับก็มีโหมด Music Photo ซึ่งมันก็จะกรองไฟล์ในสองส่วนเนี่ยนะครับจะเป็นการกรองไฟล์เฉพาะ Music หรือว่า Photo ออกมาแสดงแล้วก็ในส่วนของ File Manager นะครับ Internet Media นะครับก็จะมี วิดีโอ พอดคาสต์ Picasa นะครับ Facebook Twitter อ๋อ มี YouTube ด้วย อ่านะครับเดี๋ยวลองเล่น YouTube กันดู นะครับเดี๋ยวลอง search วิดีโอดูนะครับจาก YouTube บนตัว Playon เอช ดี ทู ก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาทำ interface ได้สวยงามมากเลยครับ อลอง search บี เอ็ม เอ็กซ์ ดู ก็กดโอเคไปนะครับ ใช้ได้เร็วทีเดียวครับ เดี๋ยวลองดูทดสอบดู ไฟล์วิดีโอจาก YouTube กันครับ มีการโชว์ detail ทางด้านขวาด้วยนะครับ เลือกเป็น Full Screen อืม สวยงามครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ชัดเจนดีด้วย ไม่ดูก็ลอง stop ดูครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวลองลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ กด return นะครับ เดี๋ยวลอง search วิดีโอดูอีกที นะครับ จะสังเกตว่าจะมี input history นะครับ ทางด้านขวาที่เราทำการ search เอาไว้นะที่นี้ก็คือเมื่อกี้ผมได้ search บี เอ็ม เอ็กซ์ เอาไว้นะครับ ลอง search ใหม่คำว่า blend นะครับ แล้วก็กดโอเคไป อืม ค่อนข้างเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวลองดู นะครับ กดให้เป็น full screen นะครับ
Will it blend? That is the question. I love my new iPad. It does a ton of cool things.
อืมใช้ได้ครับ
But will it blend?
รวดเร็วทีทีเดียว
That is the question.
ไม่มีอาการกระตุกเลยนะ ครับ
Doesn't quite fit.
นะครับ น่าจะเป็นผลมาจากแลนจิกะบิตนะครับ อ่า return นะครับ เดี๋ยวจะถอยออกไป
Will it blend?
นะครับ ถอยออกไป ถอยออกไป นะครับ ถอยออกไป เดี๋ยวเราไปดู เมนูอื่นกัน นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ jukebox Torrent นะครับ โอกาสหน้าจะมา review ตัว jukebox นะครับ กัน นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ